นายกรัฐมนตรีในอุดมคติของอดีตนายกรัฐมนตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชผู้เขียนเสมียนนารีนายกรัฐมนตรีในอุดมคติของอดีตนายกรัฐมนตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช การประชุมสังสรรค์ของสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด หม่อมคึกฤทธิ์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนายกรัฐมนตรีรับเชิญไปกล่าวปาฐกถาแก่สมาชิกของสมาคม หัวข้อว่า คึกฤทธิ์ปราโมชเป็นนายกรัฐมนตรีมันยากแค้นแสนลำเค็ญตอนหนึ่งของปาฐกถาดังกล่าวหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์อธิบายถึงนายกรัฐมนตรีในอุดมคติของตนเองว่า ภาพ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชกระผมคิดว่าควรจะเป็นคนค่อนข้างหนุ่ม อายุประมาณสัก สี่สิบห้า ปีจะได้มีพลังกายเข้มแข็งพอที่จะสู้งานได้ประมาณ สิบแปด ชั่วโมงต่อวัน ควรจะเป็นคนที่สายตาแหลมมองอะไรทะลุปรุโปร่งและมีวิจารณญาณดี รู้จักวินิจฉัยสิ่งต่างๆโดยตลอดอย่างทั่วถ้วนทุกแง่มุม ทั้งในด้านผลที่จะเกิดขึ้นภายในบ้านในเมืองเอง และในความสัมพันธ์ระหว่างชาติ นายกรัฐมนตรีควรเป็นคนที่สามารถทำให้กลุ่มพลังผลักดันทุกกลุ่มพอใจได้ โดยสามารถเกลี้ยกล่อมบุคคลที่คิดจะมาจองล้างทางการเมือง ให้หันมาเห็นดีเห็นชอบด้วยได้ ในเวลาเดียวกันก็เก่งกาจในศิลปะทางการเมืองถึงขนาดเล่นกล เรียกคะแนนเสียงมาช่วยให้ร่างพระราชบัญญัติที่สำคัญสำคัญผ่านสภาไปได้ นายกรัฐมนตรีควรเป็นคนมีพรสวรรค์ชั้นพิเศษ มีบุคลิกที่สามารถดึงดูดใจชาวบ้าน นายกรัฐมนตรีควรจะมีชีวิตส่วนตัวที่สะอาดและบริสุทธิ์ไร้มลทินและจุดอ่อนที่จะทำให้เพลี่ยงพล้ำได้ง่าย ท้ายที่สุดจะต้องเป็นคนรักชาติบ้านเมือง ไม่แต่เท่านั้นยังจะต้องเป็นผู้มีมนุษยธรรมและการุณยธรรมสูง มีความเข้าใจในความทุกข์ยากของมนุษยชาติอีกด้วย ภาพ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเจ้าของปาฐกถาข้างต้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบสาม ของไทยรอดูกันว่านายกคนต่อต่อไปพอจะมีคุณสมบัติตามอุดมคติของหม่อมคึกฤทธิ์ได้หรือไม่